กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่พรก็มีภารกิจหนึ่งเนาะสิซื้อรถจักรยานหรือว่ารถถีบไปให้อันน้องเมหรือว่าน้องเซแหละเนาะอยากเรียนหนังสือแต่พ่อแม่บ่ให้เรียนนั่นแหละเนาะบ่พรก็สิไปหาซื้อรถจักรยานคันหนึ่งเนาะพี่น้องซึ่งก็มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องผู้ใจบุญท่านนี้เพิ่นก็ชื่อว่าพระครูพิสารประภากรเนาะบ่พรน่ะสิซื้อจักรยานแล้วก็มัดใส่ท้ายรถจักรเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปได้หรือบ่เนาะถ้าว่าไปบ่ได้บ่พรก็สิได้อันโทรหาเพิ่นและให้เพิ่นมามาบ่อนซื้อเนาะพี่น้องเพราะว่าบางทีอ่าจักรยานมัดไปบ่ได้ก็มีเนาะเอาล่ะพ่อพี่น้องไปกันเลยบัดนี้ ตอนนี้บ่พรก็กำลังสิแว่ลงเมื่อนาน้องเมน้องเซเนาะนาก็ค่อนข้างจะไกลเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้ฮู้ดอกเนาะพี่น้องว่าบ่พรน่ะสิซื้อรถถีบไปให้เนาะคันละ สองพัน กว่าบาทเนาะพี่น้อง มื้อที่บ่าวพรถ่ายทำในขณะนี้นะเป็นมื้อวันที่สิบสี่กันยายนพศสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่งกามีหลายๆพ่อแม่พี่น้องบอกว่าบ่าวพรเวลาอันถ่ายทำนะบอกวันที่ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจังสิได้ฮู้ว่ามื้อใดมื้อใดเนาะบ่าวพรก็สิบอกทุกคลิปเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคำติชมสำหรับคำคิดเห็นต่างๆเนาะติชมเข้ามาได้เนาะพี่น้องบ่าวพรก็สิได้ไปปรับปรุงเฮ็ดให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่ารถจักรน่ะเที่ยวกลางพัดบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ รถเที่ยวข้างนี่มันรถ รถถีบไปอีหัวเนาะ แล้วก็ฝั่งนี่เพราะว่ามันก็ยาวเนาะพี่น้องเลย <laughs> ถ้าเที่ยวเครื่องกลางได้ยังว่าไปได้อยู่เนาะ โอ้ เที่ยวบ่ได้เครื่องกลางเนาะพ่อแม่พี่น้อง สี่ห้าหัวเนาะพี่น้องสี่ห้าประตู กว่าจะผ่าน <laughs> เพราะว่านาแต่ละนาแต่ละนาเข้าเจ้าอัน เข้าเจ้าขันประตูไว้เนาะ ใกล้สิฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาละพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเทียงน้องเมน้องเซเลยเนาะนี่เด้เทียง อ่ากว่าจะมาฮอดเนาะพี่น้อง <laughs> พอสุดทางมีแต่ป่าอย่างเนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดีน้องเซ
สบายดี
<laughs> สบายดีละ
สบายดี
ก็คือน้องล่าเพิ่นมื้อนั้นเนาะพี่น้องก็คืออันขาขาแผ่วย่างบ่ค่อยตรงบ่ได้เนาะ
โดย
มื้อนี้แม่ไปไสมื้อนี้
แม่เขาชวน
เข้าสวนเข้าไปเฮ็ดหยังอยู่สวน
โดย เขาเสียหญ้า
เสียหญ้ามันบ่
โดย
อ๋อ คือพ่อน่ะก็ไป รับจ้างปกติ
โดย
พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านก็อยากเห็นพ่อแม่น้องเมย์เนาะ
โดย
ซึ่งแม่นี่ได้เห็นแล้วเมื่อก่อน ยังแต่พ่อพ่อนะยังบ่เห็นเนาะ นอนนั่นนี่บ่
โดย
นอนกันสามคนสี่คนถึงพ่อแม่
โดย
ห้าคนพุ่นเลยเนาะ
โดย
อ๋อ เวลาฝนสาดฝนยังบ่หัวบ่
หัวเบิดแถวนี้
หัวเบิด
โดย
อ๋อ นี่นะ
อืม
เถียงนาเนาะ เฮ็ดกินยังมื้อนี้
<laughs> หุงข้าว
หุงข้าว
โดย
ข้าวบ่พอกินบ่คือหุง
หุงเพิ่นคิดว่าเพิ่นฉีดคัดหอย
ผัดหอย
หอยโดย หอยช่องชำหน่อย
หอยยัง
หอยเชอรี่หอย
หอยเชอรี่
โดย
ผัดให้น้องกินบ่
โดย
อ๋อ มื้อนี้อ้ายเอารถ ถีบมาให้ งามบ่
งาม
<laughs>
ขอบใจหลายที่เอาถีบมาให้บักหลาน ขอบใจอีหลี ขอให้อายุมั่นขวัญยืนที่หลานได้รถถีบใหม่
ไปโรงเรียนเนาะ
โดย
คือคันเก่านะเก่าแห้งบ่
โดย
มื้อนั้นก็บ่ได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะ ไปเอามารถถีบมานี่ น้องลา แก้ได้บ่ ก็ฝนตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นเถียงอ่า ยายสาเนาะพี่น้อง เอามีดนำมาปาดมีบ่เอามีดมาปาด เอาน้ำมาล้างเอาขี้ตมดีดเลยนี่มีบ่น้ำ
มี
ไปเอาไปเอามาล้างหน่อย งามบ่สีนี่
งาม
มักบ่
โดยไม่เสีย
เบิ่งอ้ายสิปาด อ่ะได้แล้วบัดนี้
หยุดสิ
ย่อได้บ่โอเคจ้าแกะออกบัดนี้มามาแกะซะกัน แกะลองลองถีบเบิ่งเด้อ
เออ
ฝนก็ตกเนาะ <laughs> พี่น้อง ดึงออกโลด ที่พืช ถีบเป็นบ่น้องเซ
เป็น
เป็น ป่าหญ้ามันมันค่อนข้างจะยากปั่นยากเนาะพี่น้อง ยังคาทงยางอยู่
ไปทางพุ่น เอ้ยไปทางย้อน
โอเค ไปบัดนี้ เป็นจังไดน้องเมน้องเซได้รถถีบใหม่
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่
เด้อ ขอบใจหลายผู้ชื่อให้หลานเฮ็ดให้หลานให้
<laughs>
ขี่รถถีบไปโรงเรียน
อ่ารถถีบคันนี้เป็นของอ่า พระอาจารย์ทางประเทศไทยเด้อ
โดย
อยากช่วยสมทบ ทุนน้อง เพิ่นก็ชื่อว่าพระอาจารย์ พระครูพิสารประภากรเนาะ
ขอบคุณพระอาจารย์
หลาย
พระอาจารย์ทางประเทศไทยเด้อ
พระอาจารย์ทางประเทศไทย
ทางประเทศไทยที่ช่วยเหลือ
ที่ช่วยซื้อรถถีบให้
ที่ช่วยซื้อ รถถีบให้
รถถีบให้เนาะให้ให้ให้ลูก
ให้ลูก ที่ช่วยให้ลูกไปโรงเรียน
โดยโดยเนาะ รถถีบคันเก่านะอ่าคันใหญ่ซำนี้บ่
น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
โดย
จ้า และพ่อนะจักมื้อมาเทื่อหนึ่ง
เฮิงๆมาเทื่อหนึ่ง มายาม
ดนๆ
โดย
ฮอดบ่เดือนหนึ่ง
บ่ฮอด
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โดย
โดย
เจ้าเจ้า แล้วก็สิเอาเงินให้เด้อบัดนี้
โดย
อ่าหลังจากเรือซื้อรถถีบพร้อมก็สิมอบให้ น้องเมย์น้องเซเนาะ
โดย
อ่ามอบให้เป็นการทุนการศึกษา เอาไว้ให้ไปกินโรงเรียนนี่แหละเนาะ
โดย
เอาไว้ให้ไปกินโรงเรียนเวลาอันอ่าเวลาไปเรียนนี่คือน้องเมย์นี่ไปเรียนนี่อัน ไปตอนเช้าตอนแลงผมว่าจังมา
โดย
อ่า
ใจหลายๆทางผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยที่ช่วยเหลือ พวกหลาน ขอให้จงมีสุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน อย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้ โรคภัยไข้เจ็บ อย่าให้มาเบียดเบียน สาธุเด้อ
เจ้า อันนี้ก็เอาไว้ให้พ่อแม่ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดย
ข้าวกระสอบละ เกือบพันบาทเนาะพี่น้อง เฮ็ดนาอยู่แต่อึดข้าวเนาะ อ๋ออ่าน้องน้องเมย์นี่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อก็เกลือเป็ด เกลือไก่ ล้างถ้วย ตักน้ำ นึ่งข้าว
เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่
โดย
อ๋อ และส่วนน้องเซนี่ก็ อ่า ไปใช้น้องเซแต่ละมื้อ
บางเทื่อก็ไปขาย
หาใบตอง
ไปหาเห็ด หาหน่อไม้ ไปขอข้าว
ไปแลกข้าวนะบ่
โดย
อ๋อก็คือผู้นี้ คล้ายๆเป็นขาแผ่วเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นเถียงเนาะ อ่า เลี้ยงงัวสองตัว งัวกับงัวเป็นงัวของพ่อเฒ่า ก็เจ้าให้เลี้ยงแล้วปันกันเนาะเวลาได้ลูกแล้วเพิ่นปันให้ สี่ห้าปีเพิ่นแล้วเพิ่นปันให้ต่อครั้ง เพิ่นก็เฮ็ดนาเนาะพี่น้องแต่นาคนละน้อย นาคนละน้อยแล้วบ่กุ้มกินบัดนี้เนาะ ก็คนเฮาต้นทุนชีวิตบ่ส่ำกันเนาะพี่น้องบ่เท่ากันเนาะ บางคนก็ มีมาแต่พ่อแต่แม่บางคนก็มาเริ่มจากศูนย์เนาะ เด้นาเพิ่นก็บ่หลายเนาะพี่น้องแต่แต่เขตนี้ไปนี่แหละนี่ อ้อมแอ้มมาแล้วนี่ ประมาณสิบกว่าไร่ สิบกว่าไร่ ยังอ่ะนี่
หญ้า
เหมือนเพืองเหรอวะ
โดย หญ้า
เอาละบัดนี้ก็อ้ายขอตัวเมื่อก่อนเด้อ
โดย
โดย
เดี๋ยวเอาไว้มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะ
โดย
ขอตัวไปก่อนเด้อสบายดี
สบายดี
สบายดี
เจ้า เอาละพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งก็ได้เอารถถีบมามอบให้น้องเมย์น้องเซเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะยินดีนำหลายๆกับน้องเมย์น้องเซเนาะที่มีพระอาจารย์ทางประเทศไทยเนาะพี่น้องที่สนับสนุนรถจักรยานเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะจังใดจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวพรคือเก่าเนาะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ที่สำคัญบ่ความโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องบ่าวพรเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดี